ราวนี้นอกจากเรื่องของตำแหน่งในการวางแบบนี้แล้วเนี่ยในบางครั้งนะครับถ้าเราวางน้ำโดยเฉพาะน้ำที่เป็นการเคลื่อนไหวเนี่ย ในทิศเช่นทิศใต้อันนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะครับเพราะว่าทิศใต้เนี่ยมันถือหมายถึงเป็นธาตุไฟ น้ำกับไฟมันปะทะกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผลเสียนะครับน้ำเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการเงินอยู่ละหมายถึงโชคลาภนะครับเมื่อไปปะทะกับไฟก็จะทำให้ครับส่งผลทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นใครที่หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้แล้วมีบ่อน้ำหรือว่ามีน้ำพุน้ำผุดทางทิศใต้ยิ่งตรงข้ามกับประตูอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับลองสังเกตดูนะแต่ตามสถิติเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียยกเว้นนะครับยกเว้นได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดนะว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าส่งผลดีในทางฮวงจุ้ยนะสามารถวางได้นะครับแต่นั้นต้องวิเคราะห์โดยละเอียดอีกทีหนึ่งแต่โดยทั่วไปตามหลักชัยภูมิแล้วเนี่ยถ้าเป็นทางทิศใต้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงในเรื่องของการเสียเงินถ้ามีเรื่องของบ่อน้ำมีน้ำพุน้ำผุดอยู่บริเวณนั้นหรือว่าที่ทางนั้น